ไม่เป็นไรใครถือกล้องอ่ะครั้งเนี้ยกูหรือกูหรือใคร
ไม่มีใครถือกูถือเอง
คุณอย่าลืมซูมด้วยนะ
ฮะ
กดกด R เซลฟี่ได้นะเซลฟี่กับตัวเอง
ไม่ไม่จำเป็นเว้ยกูถ่ายสิ่งลี้ลับไม่ใช่ถ่ายหน้ากู
ไม่ถ่ายตอนที่ตัวเองโดนแดกไง
ไม่ได้เลย
<laughs> แบตมันน้อยไปนะสำหรับกูโอเคพร้อมแล้วไปกัน
ไป ชิปอะ จริงๆเกมนี้ควรมีอะไรน้ำถ่วงนะแบบดึงดึงไปเลย
กูขอวิ่งเร็วกว่านี้ได้ไหมกูรู้สึกวิ่งช้ามากเลย
กูขอ stamina แบบไม่จำกัดพอแล้ว
เออก็ดีนะเพราะมึงวิ่งวิ่งยังไงมึงก็วิ่งหนีไม่ทันอยู่ดีอะรู้สึก
ใช่ เออ ไปห้องนี้มันดีกว่า
มึงอย่าเดินตัวสไลด์กันดีเฮียกล้องมันสะบัด
เออว่ะ เฮ้ยมึงอย่าไปโดนนะเว้ยนั่นน่ะ นะอย่าไปโดนนะ เยี่ยคนคนมีคนมีไฟฉายคนคนนำหน้านะเออที่มึงนำเลย
ให้กูนำเองกูนำกูนำ
เอาไปใช้ปะล่ะกูให้
อ่าเอามามาเดี๋ยวกู อยากได้ไมค์ฟรีอ่ะไม่มีแล้วเหรอ
ต้องเดินหาเพื่อมัน drop อะ
ใช่ อะไรอ่ะ อ๋อไม่มี
ทางไปนั้นไปทางนู้นก็ได้ปะเออเดี๋ยวไป
สวัสดี ตัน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 ไม่มีอะไรแล้ว
เออต้องไปทางนู้น
ขวาไหมล่ะ ขวาขวามันวนเปล่า
ขวาไหม มันมีทาง
ทางวนเปล่า
เออมีทางอยู่ไปไปไปได้ไปได้ไปได้
ออกไปได้
เรียบร้อย เรียบร้อย
ไปไหนแล้ววะ
นั่นดิ กูขึ้นที่สูงรอแล้วโชคดี เฮ้ย
มันวิ่งหายไปเลยวะ
ไม่มีอะเมื่อกี้เห็นประตูนี้เปิดเปิดเปิดแบบงง
ตายห่าแล้วมั้งเนี่ยโดนดูดตายห่าแล้วมั้งเนี่ย
ๆอาจจะใช่
ไอ้เหี้ยเปิดแป๊บเดียวแบตไปแล้วแปดแปดเปอร์เซ็นต์
เชี่ยแปดเปอร์เซ็นต์เลย
โคตรกินอ่ะเปิดแป๊บเดียวแม่งกินมากอ่ะ
เราไงนะเราลงหรือว่าเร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 าเลี้ยวซ้าย
ซ้ายก็ได้วะ ขวาร้ายซ้ายดีรู้จักป่ะ
ขวาร้ายซ้ายกับปีไอ้เหี้ย
กูว่าตีแพท
เหมือนกูได้ยินเสียงอะไรแถวนี้ อืม
เสียงประตูเนี่ยแหละเปิดปิดอ่ะ
เออเนาะ
ไอ้เหี้ยแพ้ได้ไง
เฮ้ย
<laughs> มันยังมีชีวิตอยู่
เฮ้ยมึง แพ้
มันอยู่นี่นี่นี่มาอยู่หลังมึงอ่ะเจ
ไงอยู่นี่
เอา
โดนหนอนปล่อยตัวมา
เฮ้ย
<laughs> ไอ้ซูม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  ซูมซูมซูม scary มาก so scary spooky
ไอ้เหี้ยกูเก็บกองไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไม่ฉายกูกูเยอะไปแล้วเก็บไม่ได้ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
กูว่าอย่าไปยุ่งกับมันเลย มึงจะคุณใกล้จะตายยังเนี่ย
ไม่ไม่เลือดไม่ลดเลยนะ
เหรอ
ใช่มันเยอะมัน
แต่กูโดนมันเลื่อนรถนะไอ้เหี้ย
เอาไอ้เชี่ยน้ำมันด้วยเหรอ มันอยู่ข้างหน้านะ
ไอ้เหี้ยอย่าไปเลย รำคาญมันนี่ไปไปไป
อ่ะกลับบ้านดีกว่า
ไป
กลับบ้านดีกว่า
เราเราไปหาดิวแมนไปไอ้เหี้ยดิวแมนอะ
ยู ยูแวน
มีแต่กูเหรอ
หรือไงเราหรือเราจะถ่ายหอยทากให้มันดึงคนไปอีกรอบนึง ก็แบตมันเหลือตั้งเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะเว้ย แต่งั้นก็เซลฟี่
เออหาอะไรเพิ่มกว่านี้ดิ
งั้นงั้นก็งั้นก็ถ่ายหน้าพวกเราอะไร อ๋อแล้วก็มี หน่วยสำรวจ นี่ครับ ไอ้เหี้ยต้องกูต้องไปแต่งหน้าไอ้เหี้ยถ่ายแบบมืออาชีพ
ใช่ผมอาชีพ
ถ่ายแบบมืออาชีพครับ
โอ้ย
เอาละครับนี้สองผู้กล้านักสำรวจได้ทำการลงไปสำรวจใต้พิภพเพื่อเจอกับปรสิต
คุณ
สิ่งมีชีวิตลึกลับ
เดรัจฉาน
ประสบการณ์ที่คุณลงไปแล้วคุณเจอหนอนสลัมดูดิคุณรู้สึกยังไงบ้างครับคุณแพรรี่
โคตรเหี้ย
เออรู้สึกรู้สึกดีใจที่เป็นที่รักของเราสรรพสัตว์ขนาดนี้
โอ้เหรอครับแล้วมันทำอะไรคุณบ้างครับตอนมันดึงคุณไปอ่ะ
ตาจะไหล ก็ ดูดดูดกูแล้วก็ปล่อยกูดูดดูดกูแล้วก็ปล่อยกู ดูดกูแล้วก็ปล่อยกู
เฮ้ยไม่ โอเคโอเคกูได้คอนเทนต์แล้วไปแล้ว เอ้ยไอเจถ้าถ้ามันไม่เฟลนะกูบอกเลยโคตรหาตอนดูอะ
ว่า ใช่ใช่คือเฮ้ยคือเมื่อกี้ถ้ามึงเห็นเนี่ยคือแบบมึงจะเห็นว่ากูหันไปใช่ป่ะแล้วกูก็นั่งเงียบเว้ยแบบ กูเห็นแล้วอ่ะ
เดี๋ยวรอไอแพรก่อน คุณมาเร็วเราจะกลับแล้วคุณ <laughs> ไปไป
เป็นไงบ้างครับความรู้สึกที่โดนดูไปอีกครั้งหนึ่งก่อนกลับบ้าน
ไป ไปเลยเรากลับบ้านเรา
เหนื่อยเย้ย
ไหน
เออนี่ดิต้องอย่างนี้ดิวะ
เชี่ยโอ้ยไหวมา
ไปกูไป
ไหวมาก
รอดูแล้วไอ้เหี้ย
เรามาดูคลิปผม <laughs> คืออยากดูตอนสุดท้ายว่าแบบ เรียบร้อย เรียบร้อย
โดนหนอนปล่อยตัวมา
เฮ้ย
<laughs>
นี่
ไอ้ซูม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  ซูมซูมซูม scary มาก so scary spooky แต่งั้นก็เสียงปีด
เออหาอะไรเวอร์กว่านี้ดิ
งั้นงั้นก็งั้นก็ถ่ายหน้าพวกเราอะไร โอ้เราก็ หน่วยสำรวจ นี่ครับ ไอ้เหี้ยต้องกูต้องไปตักหน้าไอ้เหี้ยนะครับนี้สองผู้กล้านักสำรวจได้ทำการลงไปสำรวจใต้พิภพเพื่อเจอกับปรสิต
คุณที่นี่
เดรัจฉาน
เดรัจฉาน
ชีวิตลึกลับ ประสบการณ์ที่คุณลงไปแล้วคุณเจอหนอนสลัมดูดิคุณรู้สึกยังไงบ้างครับคุณแพรรี่
โคตรเหี้ย
เออรู้สึกรู้สึกดีใจที่เป็นที่รักของเราสรรพสัตว์ขนาดนี้นะคะ
โอ้เหรอครับแล้วมันทำอะไรคุณบ้างครับตอนมันดึงคุณไปอ่ะ
ตามไปไหนมา ก็ ดูดดูดกูแล้วก็ปล่อยกูดูดดูดกูแล้วก็ปล่อยกู
เนี่ย
ดูดกูแล้วก็ปล่อยกู
เฮ้ยมา
ครับความรู้สึกที่โดนดูไปอีกครั้งหนึ่งก่อนกลับบ้าน
ไป ไปเลยเรากลับบ้านเรา <laughs>
เฮีย กูบอกเลยกูนี่แหละคือคนที่ในการทั้งหมดเว้ย